คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูเพื่อความสนุกและคลายเครียด น้องๆหนูๆอย่าเอาไปทำตามกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เรื่องมัธยมบ้านเฮา EP ที่ 3 เช้าในวิชาสังคมศึกษา คุณครูก็ได้เรียกถามบอย ว่าวัยรุ่นยุคใหม่จะใช้ชีวิตร่วมกับสังคมได้ยังไง บอยก็ตอบแบบมีพิรุธว่าเราไม่ควรเสพสารเสพติดครับ จากนั้นครูก็ถามเจอต่อ เจอก็บอกว่าไม่ทำในสิ่งที่ทำให้พ่อแม่เสียใจ แล้วคนสุดท้ายครูก็หันไปถามนิด นิดก็หันไปมองพลอย แล้วบอกว่าเป็นนักเรียนไม่ควรไปมีความสัมพันธ์อะไรกับครู คุณครูได้ยินแบบนั้นก็แอบสงสัยว่ามีใครในนี้ไปทำแบบนั้นหรือเปล่า โบที่นั่งอยู่ข้างหลังห้อง ก็โบกไม้โบกมืออยากจะตอบ คุณครูเลยบอกให้จัดมาอีกสักหนึ่งข้อ โบก็ตอบว่าเราไม่ควรจุดๆๆกับผู้ชายก่อนเรียนจบค่ะ คุณครูก็เห็นด้วยกับสิ่งที่โบพูดมา ตัดมาในช่วงพักกลางวันพลอยก็มาเล่นเตะตะกร้อกับเพื่อนๆผู้ชาย ตุ๊กตาที่นั่งอยู่ข้างเจอก็พูดขึ้นมาว่าไอ้ต้อมน่ะมันแอบชอบพลอยมาตั้งแต่ม.4 แล้ว จนตอนนี้ก็ยังจีบพลอยไม่ติดเลย เจอก็เลยพูดขึ้นมาว่าต้อมก็หน้าตาดีนะ เขาดูเหมาะสมกับพลอยมากๆเลย แต่ตุ๊กตาก็เหมือนจะดูออกว่าเจิดเองก็แอบชอบพลอยอยู่เหมือนกัน ตุ๊กตาก็เลยบอกว่าถ้าชอบก็รีบไปบอกเขาเลย ระวังจะมีหมาคาบไปกินก่อนนะพอพลอยมานั่งข้างๆเจิด แล้วเห็นว่าเจิดมีสีหน้าดูเศร้าๆ ก็เลยถามเจิดว่าทำไมหน้าเครียดขนาดนั้น คิดถึงแฟนหรอ เจิดก็รีบหันมาบอกว่าแฟนไหน เราไม่มีแฟนกับเขาหรอก ไม่มีสิทธิ์ที่จะรักใครด้วย แล้วเจิดก็ทำหน้าบูดเดินหนีไป จู่ๆมุกก็เดินเข้ามาหาพลอย แล้วบอกว่าครูเอกเรียกให้ไปหา หลังจากที่พลอยไปหาครูเอกแล้ว ครูเอกก็ถามพลอยว่าคืนนี้ว่างหรือเปล่า ครูมีงานจะให้พลอยไปเต้นพลอยก็ตอบตกลง เพราะถ้าเป็นงานที่สุจริตเธอก็ทำได้หมดแหละ ครูเอกก็เลยบอกว่าถ้ามีอะไรให้ครูช่วยก็บอกได้เลยนะ ก่อนครูเอกจะทำเนียนหลอกจับมือของพลอย พอเห็นแบบนั้นก็รีบดึงมือออกแล้วเดินหนีออกมาทันที ตกดึกพวกนิดที่มานั่งอยู่หน้าเซเว่น พอเห็นพลอยซ้อนท้ายมอไซค์ผู้ชายมา พวกเธอก็สงสัยว่านั่นต้องเป็นแฟนของพลอยแน่ๆ แถมหล่ออีกด้วย อ้อยก็กินน้ำอ่อยไปหนึ่งที แต่จู่ๆผู้ชายคนที่มากับพลอยก็แต๋วแตก ยืนเท้าสะเอวบ่นพลอยเป็นชุด ทำเอาโบกับอ้อยถึงกับสำลักน้ำกันเลย สักพักบอยก็โทรมาหานิด และชวนสาวๆไปปาร์ตี้ที่ห้องของเขา หลังจากที่มาปาร์ตี้กัน ทุกคนก็เมามากจนหลับไป บอยมันก็แอบขึ้นมาหานิด และจะปลดกระดุมออก แต่นิดก็ตื่นขึ้นมาเห็นพอดี เธอก็เลยขอตัวกลับบ้านก่อน ทำให้วันนั้นบอยมันรู้สึกเซ็งมากๆ ตัดมาที่ครูเอกพ่อของนิดที่กำลังสวีทหวานแหววกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ นิดกลับบ้านมาเห็นพอดี เธอรู้สึกรับไม่ได้ ก็รีบเดินหนีออกจากบ้านไป นิดตัดสินใจกลับไปหาบอยที่ห้อง บอยมันก็ถามว่าเปลี่ยนใจแล้วหรอ แล้วทั้งคู่ก็ได้เข้าไปจุดๆๆกันในวันนั้น เช้าวันต่อมาในขณะที่ครูวราพรสอนอยู่พลอยที่มาโรงเรียนสายก็โดนครูวราพรบ่นไปเป็นชุดและให้พลอยยืนอยู่หน้าห้องจนกว่าจะหมดคาบเรียนนี่ก็พูดแซะพลอยว่าน่าสงสารเนาะตอนกลางคืนไม่รู้จักหลับจักนอนไม่รู้ไปทำอะไรและก็ว่าเรื่องฐานะทางบ้านของพลอยที่บ้านจนครูวราพรได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกให้นิดออกมายืนที่หน้าห้องพอหมดคาบเรียนนิดก็เดินออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ได้ทำอะไรบางอย่างตกออกจากกระเป๋าเจอเดินผ่านมาเห็นพอดีเขาก็เลยหยิบขึ้นมาดูแต่แล้วบอยมันก็เดินผ่านมาแล้วก็ชวนเจิดไปหาโต้งกับก๊อฟด้วยกันเจิดรู้สึกสงสัยว่าทำไมช่วงนี้พวกบอยไปที่ห้องน้ำกันบ่อยจังบอยมันก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เจิดก็เลยขอตัวกลับบ้านก่อน จากนั้นบอยมันก็ได้เดินไปที่ห้องน้ำพอเปิดประตูมาก็ตกใจมากที่เจอเต้ยนั่งขี้ไม่ล็อกประตูอยู่และบอยก็เดินเข้าไปในห้องน้ำห้องข้างๆที่มีพวกโต้งก๊อฟอยู่พวกนั้นก็คุยกันถึงเรื่องที่ได้ของมาจากเฮียช้างแล้วก็แลกของกับเงินกัน ช่วงพักกลางวันพวกนี้ที่นั่งพักกันอยู่เจอก็ได้เอาของที่นิดทำตกไว้ที่หน้าห้องน้ำมาคืนพอคิดว่านั่นคือแป้งนิดก็รีบบอกว่ามันไม่ใช่ของเธอเจอก็บอกว่ามันจะไม่ใช่ของนิดได้ยังไงก็เราเห็นมันตกออกมาจากกระเป๋าของนิดเลยทั้งสองก็เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาระหว่างนั้นครูวราพรก็เดินผ่านมาพอดีนิดที่เห็นแบบนั้นก็กลัวว่าครูวราพรจะจับได้เธอเลยรีบเก็บมันเอาไว้แล้วก็เดินหนีไป จากนั้นพวกนี้ก็เดินออกมาจากโรงเรียนระหว่างทางพวกนี้ก็ได้เห็นพลอยที่กำลังโดดเรียนมาเหมือนกันซึ่งพลอยได้แวะซื้อข้าวไปให้แม่ของเธอที่ป่วยอยู่บ้านพวกนี้ที่มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันนิดก็สงสัยว่าพลอยโดดเรียนไปทำอะไรอ้อยก็เลยบอกว่าพลอยทำตัวเหมือนเด็กมีปัญหาที่พ่อแม่ไม่ค่อยสนใจนิดได้ยินแบบนั้นเธอก็นึกถึงตัวเองที่พ่อแม่ของเธอทะเลาะกันและไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยมีเวลาให้กับเธอเลยหลังเลิกเรียนขณะที่พลอยกับเจอกำลังจะกลับบ้านพวกนี้ก็ขับรถมาจอดมองหน้าของพลอยทำให้พลอยรู้สึกงงมากว่าทำไมนิดถึงมองหน้าพลอยแบบนั้นตกดึกครอบครัวของนิดที่มากินข้าวที่ร้านอาหารซึ่งนั่นเป็นร้านเดียวกันกับที่พลอยต้องมาขึ้นแสดงวันนี้สักพักก็มีใครบางคนโทรเข้ามาหาครูเอกครูเอกก็เลยขอตัวออกไปคุยข้างนอกจากนั้นไม่นานพลอยก็ได้ขึ้นไปแสดงบนเวทีพอครูเอกกลับมานั่งที่นิดก็ลุกขึ้นโวยวายต่อว่าครูเอกดังลั่นร้านเรื่องที่พ่อแอบไปสวีทกับคนอื่นแม่ของนิดก็บอกให้นิดใจเย็นๆมีอะไรค่อยไปคุยกันที่บ้านแต่นิดที่หัวร้อนอยู่ก็ไม่สนใจในขณะเดียวกันไม้ที่นั่งอยู่ในร้านก็ได้แอบถ่ายคลิปของนิดเอาไว้ เช้าวันรุ่งขึ้นคลิปที่นิดทะเลาะกับครูเอกก็ถูกแชร์ไปทั่วโรงเรียนนิดเดินผ่านไปตรงไหนก็มีแต่คนมองพอนิดเห็นคลิปนั้นเธอก็คิดว่าพลอยเป็นคนเอาคลิปมาปล่อยนิดทนไม่ไหวก็เลยเดินเข้าไปหาเรื่องพลอยมุกก็ขอร้องเอาไว้ว่าอย่ามีปัญหากันเลยแต่นิดก็ไม่สนใจทำให้ทั้งสองคนตีกันเล็กน้อยครูวราพรที่เดินเข้ามาเห็นพอดีก็ได้เรียกให้นิดกับพลอยไปที่ห้องปกครองพวกเธอทั้งสองก็โดนผอ.บ่นไปเป็นชุดใหญ่จากนั้นครูวราพรก็ได้ตามครูเอกเข้ามาแล้วให้นิดอยู่คุยต่อส่วนพลอยก็ได้กลับห้องเรียนไป ผอ.ก็พอจะรู้ว่าพวกนี้ทะเลาะอะไรกันมาแต่ตอนนี้นิดกำลังเข้าใจผิดอยู่เพราะคนที่ปล่อยคลิปไม่ใช่พลอยหลังเลิกเรียนนิดก็ได้มาบอกกับเพื่อนๆว่าพลอยไม่ได้เป็นคนปล่อยคลิปและนิดก็ได้ชวนให้พวกโบไปปาร์ตี้ด้วยกันในคืนนี้ส่วนครูเอกเขาเครียดมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นพอถ้ายังจัดการกับนิดไม่ได้ผอ.จะให้เขาพักการสอนไปตัดมาที่ฝ้ายแฟนของโต้งฝ้ายก็ได้แวะมาหาโต้งที่บ้านแต่ฝ้ายก็เหมือนจะได้ยินเสียงโต้งคุยกับใครอยู่พอเปิดประตูเข้าไปฝ้ายก็จับได้ว่าโต้งแอบนอกใจโต้งมันก็ปฏิเสธบอกว่าแค่เพื่อนแต่ฝ้ายก็ไม่เชื่อทำให้ทั้งสองมีปากเสียงกันโต้งมันก็เลยขอเลิกกับฝ้ายทำให้ฝ้ายรู้สึกเสียใจมากตกดึกในคืนหนึ่งเต้ยได้ออกมาซื้อของที่ร้านค้าหลังจากที่ออกจากร้านมาเขาก็ได้เจอกับเฟิร์นที่นั่งอยู่ในรถกับผู้ชายขับผ่านไปเต้ยก็ดูเศร้าๆหรือว่าพ่อพาเต้ยจะแอบหลงรักสาวเฟิร์นกันนะตัดมาที่พลอยคืนนี้เธอก็ได้มาทำงานที่บาร์แห่งหนึ่งซึ่งพวกนี้ก็ได้นัดกันมาปาร์ตี้ที่นี่แล้วไอ้หนุ่มคนนี้พอเห็นพลอยมันก็ดูเหมือนจะสนใจพลอยเอามากๆก็เลยบอกให้เจ้าของร้านเรียกพลอยมานั่งด้วยกันพวกนี้ที่เห็นแบบนั้นก็ซุบซิบนินทาว่าพลอยกันใหญ่ส่วนโบก็เต้นอย่างเมามันจนไม่ได้สนใจอะไรเลยจากนั้นไอ้หนุ่มคนนั้นมันก็ชวนพลอยดื่มแต่พลอยก็บอกว่าเธอกินไม่เป็นมันก็เลยเอาเงินมาล่อพลอยบอกว่าถ้ากินมากก็ได้มากถ้ากินน้อยก็ได้น้อยพลอยที่ไม่มีทางเลือกเธอก็เลยตัดสินใจกินมันทำให้หลังจากนั้นไม่นานพลอยก็เกิดอาการมึนๆเลยเข้ามาอ้วกในห้องน้ำแต่แล้วไอ้หนุ่มคนนั้นก็ตามเข้ามาในห้องน้ำมันพยายามจะทำไม่ดีกับพลอยให้ได้พลอยที่ไม่มีแรงสู้ก็ตะโกนขอความช่วยเหลือทางด้านของนิกกับอ้อยที่อยู่ในห้องน้ำพอได้ยินเสียงของพลอยก็รีบพากันออกมาจัดการกับไอ้หนุ่มคนนั้นแล้วก็พาพลอยหนีออกมาจากร้านนั้นทันทีจากนั้นพวกนี้ก็พาพลอยมาส่งที่บ้านของเธอแม่ของพลอยก็ได้เล่าเรื่องของพลอยให้ทุกคนฟังว่าตั้งแต่ที่พ่อของพลอยไม่อยู่พลอยก็ต้องแบกรับภาระทุกอย่างคนเดียวเธอต้องเลี้ยงทั้งน้องสาวแล้วก็แม่ของเธอเองพวกโบได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสงสารพลอยขึ้นมาหลังจากที่นิดกลับมาถึงบ้านพ่อกับแม่ของนิดก็ขอคุยด้วยครูเอกก็ได้อธิบายให้นิดฟังว่าเรื่องที่นิดรู้นิดเห็นมันเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นจริงๆนิดก็ถามว่ามันจำเป็นขนาดที่พ่อต้องทำกับเพื่อนแม่เลยเหรอพ่อไม่สงสารแม่บ้างเลยใช่ไหมแม่ของนิดก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เป็นเพราะแม่เองแม่ไม่สามารถทำกับพ่อได้อีกต่อไปพ่อแม่ของนิดเหมือนจะป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างแม่ก็เลยขอให้เพื่อนแม่มาช่วยทำหน้าที่เรื่องแบบนี้ให้นิดได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกรับไม่ได้จริงๆที่เธอต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้นิดกลายเป็นเด็กมีปัญหาแล้ว EP ที่ 3 ก็ได้ตัดจบไปเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครอยากดูตอนต่อไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะคะแล้วเจอกันตอนหน้าบ๊ายบาย